น้ำเงินบ่อไพลินนะครับ เป็นพลอยสีสวยนะครับ เป็นพลอยเก่า สนใจก็โทรคุย ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง ร้านเจเจมจันทร์ จังหวัดจันทบุรีครับ สนใจเรื่องพลอยครั้งใดก็ติดต่อที่ร้านเจเจมจันทร์ เรามีพลอยแท้หลากชนิดหลากไซส์หลายขนาดหลายราคา ขอให้ท่านไว้วางใจเรื่องพลอยนะครับร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรี เป็นผู้ผลิตพลอย มาหลายสิบปีอยู่กับวงการพลอยและชำนาญในเรื่องพลอย มาหลายสิบปีไม่ต่ำจากสามสิบกว่าปีนะครับ ก็อยู่ตั้งแต่สมัยพลอย ยุค พลอยรุ่งเรืองจนถึง วาระสุดท้ายพลอยเหลือน้อยนะครับ เราก็อยู่กับวงการมาจน ตั้งแต่ต้นจนปลายนะครับ